วันนี้อยู่ที่ ไอ ดี ห้า บี นะครับ ไอ ดี ห้า บาท วันนี้จะพามาเล่นโหมดตกปลานะครับ ต้องเข้าตรงนี้นะ ถ้าจะเข้าไปตกปลา อ่า ผมกดผิด อ่า เข้าตรงโหมดอยู่เนี่ยนะครับ เวลาจะไปตกปลานะ งานเน็ตค่อนข้างช้า อ่ะ บอสยูเนียนยังไม่ได้ตี ผมตีบอสยูเนียนก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะจืดชืดเกินไป เอานกวานี่เลยเนาะ ก็สำหรับโหมดตกปลาเนี่ย มันจะมีปลาหลายแบบนะครับ ปลาขอบเขียว ขอบม่วง ขอบทอง มันจะใช้แลกของไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้กิลาติน่าเหรอ โอ้ยแรงใช้ได้ ไม่ทะลุโล่ครับ <laughs> ก็พอได้เนาะ ถึงมันจะช้าไปสักนิดนึง <laughs> ก็ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอกระป๋องน้ำมันหรือไอตะเกียงเนี่ยนะ มันเอาไปอัพตรงฝึกพิเศษนะครับ อันนี้ก็ drop ได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวกดข้ามแล้วพาไปดูฝึกพิเศษกันดีกว่า เพราะผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาตกปลากันเนาะ เน็ตช้ามาก ก็คือตัวนี้อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเจอใน Play Store ซึ่งเป็นเกมเดียวกันเลย มีใครก๊อปเกมไปหรือเปล่า ประมาณนี้ อันนี้ผมอธิบายไว้อย่างนี้นะ คือ ทางทีมงานอะทีมงาน Pokesaga นะ เขากำลังพัฒนาไฟล์จะเอาลง Play Store อยู่ครับ แต่ทีเนี้ยไฟล์มันยังไม่สมบูรณ์ เขาก็เลยยังไม่ประกาศให้ใช้นะครับ ซึ่งตัว Play Store ที่อยู่ใน Play Store ตอนนี้นะ ผมเนี่ยกำลังใช้อยู่ ก็จะสังเกตนะ ว่ามันจะแหลกกระตุกกระตุกกระตุกเยอะๆ ผลของผลเสียของมันก็คือว่ามันจะแหลกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับไฟล์ Play Store นะ ผิดของ เอ พี เค เอ พี เค จะลื่นกว่ากันเยอะนะครับ ก็เขาคงจะรอจนกว่าผมจะบอกว่ามันจะลื่นแล้วแหละ เขาถึงจะเปิดให้ใช้ แต่ถามว่าโหลดเล่นได้ไหมก็โหลดเล่นได้นะครับ แต่มันก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ ปกติผมใช้ เอ พี เค น่ะ ผมไม่เคยแหลกไม่เคยกระตุกเลยนะ อาจจะมีนานๆทีนึง เวลาเล่นไปสักชั่วโมง ชั่วโมงกว่าเงี้ย อาจจะมีกระตุกสักนิดหน่อย อันนี้ครับ ไอ้ตะเกียงเมื่อกี้ มันมาใช้ตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะแหลก เนี่ยเข้าตรงเสริมการฝึก กดตรงกลางนะครับ นะครับ จะเอามาใช้ตรงนี้นะฮะ ไอช่องพวกนี้เวลาจะปลดล็อกอะ่ะ มันจะต้องไปอัพตรงนี้นะครับ นี่ไอ้วงวงเนี้ย ไม่ใช่สิ นี่ไอ้วงวงเนี้ย ที่ว่าใช้บัตรรวมอะไรอัพอะ ตรงเนี้ยนะ มันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมันถึงจะปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อัพตรง ตรงเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อัพนะ มันก็จะปลดล็อกไม่ได้ จะใส่ได้แค่ช่องเดียว หรือสองช่องเนี่ยผมจำไม่ได้ ประมาณนี้ครับ แนะนำให้ใช้ตั๋วนะครับ สำหรับเมื่อกี้ แต่ถ้ามันเหลือเยอะแล้วค่อยมากดเอา ก็คือถ้าการใช้ตั๋วจะเป็นการันตีเพิ่มทีละสิบนะครับ เพิ่มทีละสิบแต้ม อันนี้ผมว่ายไปยัง เข้าโหมดจูเนียนสิ่งแรกเลยก็คือว่ายครับ ว่ายไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปตกปลานะครับ ตกปลาเดินมาอย่างนี้นะ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วล่ะ ตกปลา <coughs> ก็ตรงนี้เหยื่อ กดตรงตลาดปลานะครับ นี่ครับ มันจะกดใช้เพชรได้ อันนี้ผมแลกไปแล้ว ไอ้ใช้ทองใช้เพชร ส่วนตรงนี้เราสามารถใช้ปลาเขียวที่เราตกมาได้แลกนะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไปว่ายได้นะครับ ว่ายตรงนี้ เนี่ย ใช้ว่ายตรงนี้ มันก็จะมีโอกาสได้เพชร ได้จันเข้าหมานะครับ เอาเขาเรียกหยดน้ำใสใช่ไหมเออ หยดน้ำใส <laughs> ผมเรียกแต่จันเข้าหมา <laughs> เอามันจะสุ่มนะครับ ว่ามันจะดรอปอะไร นี่เราจะไปตกปลากันแล้ว สำหรับเหยื่อ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะ ว่ามันแลกเหยื่อได้นะ เหยื่อเราจะใช้อันนี้ แล้วก็ปลาที่เราตกได้ จะมีปลาขอบเขียว ขอบฟ้า ขอบม่วง แล้วก็มีปลาขอบทองนะครับ เนี่ยครับ จะต่างกันที่ขอบนะ เราดูชนิดปลาดูตรงนี้ได้ เนี่ย เขียว ฟ้า ม่วง แล้วก็ทองนะครับ ดูตรงนี้ได้ สำหรับเหยื่อ ถ้าเกิดเรากดเลือกตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีนะ เรากดเลือกเหยื่อตรงนี้ อันนี้ผมสะสมไว้ค่อนข้างเยอะ สำหรับเกมนี้ผม ส่วนใหญ่แล้วอะผมจะดองนะ ดองแล้วค่อยมาตกกันทีเดียวเลย ซึ่งมันมีโอกาสได้เหยื่อขั้นสูงมากกว่านะครับ แต่มันก็จะเสียเวลาหน่อยแหละ เวลาดองเยอะๆนะ อ่าทีนี้เห็นไหมเราทำเหยื่อสีฟ้าได้อันหนึ่งแล้ว นี่เราตกสีแดงมาก่อนนะ จะดูว่าจะได้สีฟ้ากี่อัน สำหรับเหยื่อ สีแดงแปดสิบนะ แล้วมันก็จะได้ปลาเขียวมา หลักๆแล้วตกสีแดงจะได้ปลาเขียว แต่มันก็มีโอกาสออกปลาม่วงปลาทองเหมือนกันนะครับไอ้ปลาทองไม่ออก ออกแต่เบ็ดทองกับเหยื่อทองนะครับ ปลาทองเนี่ยตกเหยื่อแดงไม่ได้นะ หรือถ้าใครเคยตกได้บอกผมที เม้นบอกก็ได้ผมไม่เคยได้สักทีปลาทอง ได้เต็มที่กับปลาม่วง เสียงแอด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  ประตูเก่าเกินไปแล้วมั้งเนี่ย นึกว่าผีจะหลอก เดี๋ยวเราค่อยไปทำเหยื่อกันเนาะ ตกไปก่อน ตกไปสักครึ่งหนึ่งก่อน ใจผมอยากจะตกให้หมดเลยนะแปดสิบอันเนี่ย <laughs> แต่กลัวคลิปมันจะยาวนานเกินไป <coughs> เอาสักสี่สิบก่อนแล้วกันเนาะ หรือจะเอาแปดสิบเลยดิ เดี๋ยวลองดูคลิปก่อนแล้วกันนะ น่าจะได้อยู่นะแปดสิบตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดนาทีครึ่ง มันก็จะเป็นภาพซ้ำๆซ้ำๆหน่อยครับอาจจะเบื่อหน่อย สำหรับไอ้ตุ๊กตา ยูเนียนนะนะ ไว้เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่นะครับตอนนี้ของค่อนข้างล้นแล้วล่ะ ไว้ว่างๆก่อน ได้กี่อันแล้วเนี่ย เพิ่งจะหมดไปสิบสองอันเอง <laughs> จริงๆเหวี่ยงเบ็ดแล้วมันน่าจะติดเลยนะ ไม่น่าจะต้องรอเลยนะ นี่ที่มันมีออโต้เลยก็น่าจะดีอ่ะผมว่านะ หรือถ้าใครหาปุ่มออโต้เจอช่วยบอกผมทีนะว่ามันกดตรงไหน กดไม่ได้มีแต่กระเป๋าปลา กระเป๋าปลานี่ก็คือปลาที่เราตกได้นะ ตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาสักยี่สิบแล้วไปทำเหยื่อตกสีฟ้าบ้างดีกว่า อีกสี่อันครบยี่สิบ ก็เวลาเราตกสีแดงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะให้ทำเบ็ดฟ้านะ จะ drop ได้ของเบ็ดฟ้าเหยื่อสีฟ้า ถ้าเกิดเราใช้เบ็ดฟ้าก็จะออกของเหยื่อสีม่วงนะครับมันจะไล่ไปอย่างนี้ ผมถึงแนะนำว่าให้ดองไว้ก่อนแล้วค่อยมาไล่ทีเดียวเลย มันเหมือนกับว่าระบบเกมมันตั้งไว้นะครับ ถ้าของมีเยอะ โอกาสมันก็จะเยอะ สำหรับระบบสุ่มนะ ครบแล้วยี่สิบเราก็ไปทำเหยื่อ กดแม็ก อ่าได้มาอยู่หกอัน เราตกสีฟ้าเลยนะ จะเห็นเส้นไอ้สีเหลืองๆที่เป็นรูปปลานะ ผมบอกไปเลยว่าตรงนั้นไม่ได้มีผลอะไรนะครับ <laughs> มันทำมาหลอกตาเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรากดไปทีนึงแล้วเนี่ย ไม่กดให้มันสุดอะเหยื่อหลุดนะครับ เสียเหยื่อฟรีๆเลยนะครับ เนี่ยอย่างสมมติกดไปเลยใช่ป่ะเราไม่กดเนี้ย ปลามันจะหลุดได้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตกใหม่ โอ้เมื่อกี้น่าจะลองเหยื่อแดงเนาะ นั่นใช้เหยื่อฟ้า <laughs> อ่าเห็นไหมได้เหยื่อม่วงมา ซึ่งมันอาจจะมีบางทีเวลาตก เหยื่อม่วง หรือ เหยื่อสีทองนะ มันก็จะขึ้นไปจนสุด ทะลุหลอดได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามัน ไม่ได้มีผลอะไรเลยกับการ drop นะครับ อ่าได้เหยื่อม่วงเราก็ไปแลกเหยื่อ อ่าทำไมเมื่อกี้เราไม่กด max นะ นี่เห็นไหมเหยื่อม่วงมาแล้วเราก็ตก แล้วตกเหยื่อม่วงมันก็จะมีโอกาสออกเหยื่อทองนะครับแล้วปลามันก็จะทะลุหลอดขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม นี่ได้เบ็ดทองกับปลาม่วงเห็นไหม ก็ยิ่งเหยื่อขั้นสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งโอกาส drop ได้เยอะนะครับ อ่าได้เบ็ดทองเห็นไหมครับ นี่ก็ต้องกลับไปใช้ อันแดงใช่ไหม ทีนี้ผมไปดูตลาดปลาก่อน สำหรับของแรกนะ ที่เอาปลามาแลก ก็มีอันนี้ เอาไว้เปิดสมุดภาพนะครับ แต่นี่คือผมจะสะสมเอาวันนี้ นี่ ของในฟาร์มนะครับ หลอดกระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือเราสามารถมาเปลี่ยนได้นะเวลาเหลือฟ้าเราเยอะๆเราจะเปลี่ยนเป็นเบ็ดใช่ป่ะเราก็มากดตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยน เห็นไหมครับเราก็จะได้เหยื่อฟ้าเพิ่มขึ้นมานะ อ่า จะแลกดีไหม อันนี้ก็คือมันจะเป็นของแพทหน้านะครับ แลกมาก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันใช้ตรงไหน แต่ใช้ในยูเนียนนี่แหละ แต่จำไม่ได้ว่าใช้ตรงไหน ก็คือยังไม่ต้องแลกนะครับ ค่อนข้างแพงด้วย ให้แลกอันนี้ก่อนนะครับ แลกของในฟาร์มก่อน แล้วค่อยมาทยอยแลกอันนี้นะครับ แต่ปลาทองมันตกได้ยากอยู่แล้วแหละ ส่วนปลาฟ้าก็ค่อยเอามาแลกอันนี้ ปลาฟ้ากับปลาม่วง เห็นไหมครับ ปลาม่วง สามารถเอามาแลกเพชรได้นะครับ ได้ร้อยเพชร ทีละห้า ทีละห้า สะสมไว้ก่อนครับ เราก็ไปตกปลากันต่อ เอาอีกสักยี่สิบเนาะ คลิปสิบสองนาทีครึ่งแล้ว ก็ปลาเขียวสวยมาก ผมจะแลกไอ ตั๋วว่ายนะ จะแลกอันนั้นซะมากกว่า เพราะผมไปลุ้นเอาเพชรเจ็ดสิบห้าเอา อ้าว <laughs> ปลาหนีจ้อย <laughs> ไม่กด ไม่กด มัวแต่โม้เพลิน เซ็งเป็ดเลย มีเวลาอยู่นะ ที่เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาแค่อีกสิบอันพอแล้วเนาะ เดี๋ยวผมหาปลาทองยาก ปกติผมจะเก็บไว้สักแปดสิบเงี้ยแล้วมากดทีเดียว มันก็จะมีโอกาสได้ปลาทองสูงกว่านะครับ ได้เหยื่อฟ้า เอาก็สี่อันพอแล้ว นี่น่าจะเป็นเพลงไงนี่นะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แบบเนี้ย เพลงสมัยปู่ผมเลยนะเนี่ย เรียกเพลงไงนี่ดิ ปลาปลานั้นหายาก ต้องลำบากออกเรือไป <laughs> สมัยผมเด็กๆเลยเพลงนี้ <coughs> อ่ะ พอแล้วนะครับ ไปทำเหยื่อ ได้มาอีกสองอัน ตกเข้าไป ก็พอมาเป็นเหยื่อฟ้าเนี่ย มีโอกาสออกสีทองได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะออกยากหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกสีม่วง สีฟ้าครับ สีเขียวมันก็มีโอกาสออกนะ อ่า ทำเหยื่อได้ม่วง วนไหมครับ ตกปลาวนไป ได้ปลาทองไหม นะครับพอมาสีม่วงแล้วหลอดจะทะลุขึ้นไป ไม่ได้ปลาทองนะครับได้แต่ปลาม่วง นี่แล้วเราก็เห็นไหม แล้วก็มาทำเป็นเหยื่อทอง อ่ะ อันสุดท้าย ตรงนี้แหละที่มีโอกาสตกออกปลาทองได้มากที่สุดแต่ถ้าซวยหน่อยก็จะออกเป็นปลาเขียวครับ ออกได้หมด ได้ปลาม่วงก็ยังดีครับ <laughs> อ่า คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้นะครับพอดีผมติดงานนะครับ สวัสดีครับผม